สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้เดี๋ยวบอลจะมาทำไข่เม่นนะครับ ที่ว่าบอลซื้อของเอ่อใหญ่ต้อยไว้นะครับ นี่ สองทุ่งครับบอลซื้อไว้ ดูครับ เนี่ย ถุงละหนึ่งร้อยบาทครับ วันนั้นแกได้สิบถุงนะ นี่ครับโอ้โห ไข่สวยมากเลยครับ ร้อยหนึ่ง นี่แกไข่ก็ประมาณขนาดนี้เลยครับ ไม่ได้ตักไข่บอลมากเลยนะ เหมือนกันเลยครับนี่ดู บอลสั่งแกไว้สองถุงนะครับ นี่ครับ วันนี้บอลจะมาตำนะครับตำแบบส้มตำเลยแล้วก็เอาไข่เม่นนี่ครับ ลงไปคลุกนะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบนะครับ ว่าเรามีอะไรบ้าง โอเคครับมาบอลเตรียมไว้เลย นี่ครับ เอ่ออันดับแรกเลย ก็จะมีถั่วฝักยาวครับ แล้วก็มะเขือเทศครับมะนาว กระเทียม บอลจะใช้เป็นพริกแห้งนะครับ แต่ก็น้ำปลานะ น้ำตาลปี๊บครับ ผงชูรสครับ ใครชอบ นัวๆก็ใส่ลงไปนะครับ มาครับ อันดับแรกเดี๋ยวบอลเอาไข่เม่นออกจากถุงก่อนนะ โอเคนะครับ เรามาเอาไข่เม่นออกกัน บอลขออนุญาตตัดเลยนะครับ น้ำข้างในนี่ก็คือน้ำเค็มนะครับ เอ่อไม่ต้องไปล้างน้ำจืดนะ กรองเสร็จแล้วก็เอาใส่ในเครื่องส้มตำได้เลยนะ สดกว่านี้ไม่มีแล้วครับ อุ้ย น้ำแล้ว โอ้โห บอลทำหมดเลยครับ เดี๋ยวบอลเอาไปให้พี่อุ้มกินด้วย โอ้โหสุดยอดเลย เยอะมากเลย ดูที่ครับ สองร้อย โอ้ นี่ครับก็ใหญ่ๆอย่างนั้นเลย ดู อืมชิมก่อนครับหนึ่งคำ อืม มาครับเรามาเริ่มตำกัน นี่ครับบนเมียอะไรจะบอกว่าบนได้ขกไม้เลยนะครับ นี่ ขกไม้เลยทีนี้ ไม่แตกเลยครับ เนี่ย ตำไปเลยครับ มาครับ เรามาเริ่มกัน อันดับแรกนะครับบนข้อใส่พริกลงไปก่อนนะ พริกแห้งนะครับ กากาวนะ ชุดเพชรมาก็ ใส่ไปเยอะๆ ใส่ไปอีก กระเทียม โอ้ กระเทียมครับ เพิ่งซื้อมาเลยนะกระเทียม โอ้โหบ้านบอลน้ำประปาก็ไม่ไล่ครับลำบากมาก นี่ครับ ตำตำ โอ้สนุกดีครับขกนี้ ตำพอแรกๆพอนะ โอเคครับบอนตำพริกกับกระเทียมแรกเลยครับบอนก็ใส่ถั่วฝักยาวลงไปนะ ถั่วฝักยาวครับ ซอยใส่ลงไป สับซอยสับซอยใส่ลงไปครับ ประมาณนี้ครับเยี่ยวอีกนะ เยี่ยวเยี่ยวเยี่ยว โอ้ได้แรงจริงของนี่โอเคครับมะเขือเทศ โอ้ เพิ่มความนัวครับมะเขือเทศใส่ลงไป สองลูก โอเคครับบนข้อปรุงรสนะครับ น้ำปลา น้ำตาลปี๊บครับ ประมาณนี้ ผงชูรสครับ นัวๆเลย มะนาวครับ ก็อีกเสี้ยวครับ โอ้ลืมน้ำปลาร้าแป๊บนึงครับ โอ้โหคาดน้ำปลาร้าจบเลยครับมาแล้วมาแล้ว ใส่ลงไปครับโอ้โห อืมสีสัน น่ากินมากเลย เยี่ยวเยี่ยวครับ ชิมก่อนนะ โอ้น้ำตาลปี๊บอีกนิดครับ ได้เลย โอเคได้เลย โอเคครับ ไข่เม่น พระเอกของเราในวันนี้แซงไป โบะเข้าให้ นี่ครับ คนนะคนคนคน โอ้ อลังการมากเลย โอเคครับเดี๋ยวบอลแบงค์ให้พี่อุ้มด้วยนะครับนี่เดี๋ยวเราไปนั่งกินกันนะครับ นี่ครับ บอลแบงค์ไว้ให้พี่อุ้มล่ะ นี่ของเราครับเทใส่ลงไปเลย อื้อหือ น่ากินมากเลย นี่ครับ โอ้ น้ำลายแตกจวดเลย ครับ โอเคไปกินกันครับ บัดดีนะครับ เสร็จแล้วครับนั่งกินในครัวนี่แหละออกไปข้างนอกไม่ได้ครับมือตื้อๆเลย นี่ครับโอ้โห ที่มันอาจจะไม่ช่วยเลยครับในครัวนี่ ดูครับ โอ้ ข้อบอกนะครับร้อยมาก นี่ครับบอลไปเก็บ เอ่อกระถินนะครับหรือว่าหยอตอนะ อะไรเนี่ยครับฟักตอ มาครับ เชิญทุกคนกินด้วยกันนะครับ ชิมดู โอ้ น้ำปลาร้า นัวๆ ติดตัวด้วย ปีก นี่ครับ จัดไป อืม อร่อยมากเลย อร่อย โอ้โห กินกับข้าวก็อร่อยนะบนวะ มะเขือเทศด้วย นี่ อืม แซ่บครับ อืม แบ่งแบบพี่อุ้มเลยนะเมื่อกี้ อร่อยมาก แต่ด้าไม่กินครับบนกินคนเดียว นี่ ตรวจเป็นคำเลย แซ่บครับ เจอน้ำปลาร้าไปไม่มีความคาวเลยครับ ร่อยมาก โอ้โห เหงื่อแตกครับ อืม เดี๋ยวต่อแกล่ะ แก มากับจัดอีกคำ โอ้โห ระหมัก แซ่บครับ ไม่ได้กินนานแล้วเหมือนกันนะ อีกคำหนึ่งนะครับปิดคลิปนะ อืม ระหมัก ไข่เม่นก็จะมีความมันนะครับแล้วก็เค็มนิดๆนะ โดยรวมแล้วข้าวกันเลยครับ อร่อยมากเลยกับน้ำปลาร้า อืม บนกินไปครึ่งนึงเลย แซ่บครับ โอเคครับเอาไว้แถวนี้แหละ พบกันไม่คลิปหน้านะครับถ้าชอบคลิปของบนกดไลค์ให้บนด้วยนะครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ